สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันพฤหัสที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนะครับ แปดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีเราดูภาพรวม XAU ภาคกลางวันนะครับก่อนอื่นดูภาพเมื่อคืนนิดหนึ่งนะครับ เมื่อคืนนะครับ XAU เป็นลักษณะของการที่เขาปรับทิศทางลงมานะครับอันนี้ก่อนหน้าที่ผมเขียนเป็น pattern พวกนี้มานะครับสันนิษฐานว่า ก่อนหน้านี้ที่เขาลงมาครับ อันนี้มองว่ามันเป็น คลื่น A นะ แล้วก็มี rebound ขึ้นเป็นคลื่น B นะครับอันนี้เป็นแรงขายมากนะครับแล้วก็มีแรงซื้อกลับไปนะครับแต่ว่าไม่ไม่ชนะ high ก่อนหน้า ก็จะเลยโดนแรงขายกดลงทางนี้ต่อนะทิศทางมันก็จะลงทางนี้แต่ว่าในทิศทางลงทางนี้มันจะลงเป็นหนึ่งนะครับเด้งสองนะ แล้วก็จะลงสามนะครับอาจจะมีเด้งสี่แล้วก็จะลงห้านะครับ นะถ้าดูตาม pattern เนี่ยทิศทางมันลงทางนี้ นะครับแต่ว่าในในในภาพรองอาจจะมีลงมีเด้งมีลงมีเด้งมีลงนะ นะครับ อันนี้ผมวัดเป้าหมายเทียบลงมานะครับ นะครับถ้าเรารู้ตำแหน่งของหนึ่ง วัดเด้งสองเนี่ยเราจะได้ตำแหน่งของคลื่นสามคลื่นสามมันน่าจะลงมาโซนประมาณสัก สองพันสี่ร้อย สองพัน สามร้อยเก้าสิบสาม นะครับถ้ามันมีเด้งกลับไปยิ่งเด้งน้อยๆไม่ผ่านหัวนี้ นะครับ สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด เนี่ยคาดว่ามันจะลงมาลงมาต่อซึ่งอาจจะลงมาโซน ที่เลเวล Fibo สองร้อยหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แถว สองพันสามร้อยแปดสิบ หรือลึกกว่านะครับ ตรงนี้มันเป็นภาพที่เราพูดด้วยตอน สิบสอง ชั่วโมงที่แล้วนะครับแต่เพื่อความชัวร์เนี่ยเราต้องมาดู pattern ล่าสุดตรงนี้ นะครับฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูภาพล่าสุดกันนะครับ ก่อนที่เราจะดูภาพล่าสุดให้มาดูอีเวนต์วันนี้นิดหนึ่งนะนะครับ ภาคกลางวันนะครับภาคกลางวันเรามี ช่วงเช้าสะท้อนไปหลายอันแล้วนะนะครับล่าสุดเพิ่งสะท้อนตัว แปดสี่เก้านะกรณีที่เราเปิดมาแล้วมันไม่อัปเดตเนี่ยนะครับให้ reload ตรงนี้ฮะ กด reload ทีนึงนะครับแล้วก็เมื่อกี้ ตัวเลขตอน เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับแปดนาฬิกาสะท้อนไปแล้วนะนะครับอีกทีก็พักบ่ายนะ นะครับเดี๋ยวผมดูทั้งวันนิดนึงนะ ดูทั้งวันวันนี้เรามี Impact แดงๆเยอะเหมือนกันนะ นะครับพักบ่ายมีของยุโรปนะครับยูโรนะสกุลยูโรก็ มีหลายช่วงอยู่นะครับมีของอังกฤษ ตัวเงินปอนด์นะครับอันนี้ทางอ้อมหมดเลยนะ นะครับมันก็อาจจะ Impact ได้นะครับตามความรุนแรงมันนะสีด้วยนะ แต่มันจะเกิดในช่วงเวลาสั้นๆนะครับ บ่ายสองสิบห้าบ่ายสองสามสิบบ่ายสามนะครับดูทีละช่วงแล้วกันเพราะว่ายูโรปเนี่ยเขาเป็นสหภาพมัน มันมามีหลายประเทศนะครับซึ่งแต่ละประเทศบางทีมันออกมาแต่ละช่วงไม่เหมือนกันนะต้องตามดูทีละค่านะครับ แล้วก็ บ่ายสามเป็นของเงินปอนด์นะของอังกฤษนะครับ ที่สำหรับค่าของ ยู เอส ดี บ้างคืนนี้ก็มีเยอะอยู่นะนี่โดยตรงฮะ อันนี้ตรงนะ สกุลก็ ยู เอส ดี นะครับช่วงเวลา มีหลายช่วงเลยนะ สามทุ่ม สองทุ่มสี่ห้า ทุ่มครึ่งนะวันนี้ตัวเลขเยอะครับ วันนี้ ผันผวนได้สูงนะ ตัวเลขแดงมากครับ หลายช่วงนะ นะครับเดี๋ยวค่าไหนมีนัยสำคัญเราดูทีละช่วงนะ นะครับคนมีฐานะเดี๋ยวเราติดตามกันทีละช่วงแล้วกันเพราะว่า พอตัวเลขมันเยอะเนี่ยราคามันผันผวนได้สูงครับ นะครับทีนี้ XAU เมื่อกี้ ที่ผมส่งรูปนี้ไปนะ ผมพยายามจะขยายให้ดูว่า ในภาพรองใน time frame เล็กเนี่ยมัน pattern มันน่าจะประมาณไหนนะครับเมื่อเช้ามันเด้งไปนิดเดียวเนาะ นะครับเด้งไปติดโซนต้านนะครับอยู่ที่ประมาณแปดสิบสามนะครับแล้วก็ขายลงมา แต่ทีนี้ถ้าไอ้ลงมาเนี่ยมีโอกาสมากนะที่จะเด้งจากโซนประมาณหกสิบสี่หรือหกสิบหก นะครับถ้าใครยังติด buy อยู่ ไม่ไม่ไม่สูงมากนะครับมันอาจจะมีเด้งให้ออกนะ นะครับแต่ถ้าใคร sell มาจากอ่าโซนใกล้ๆตรงนี้นะครับ ต่ำกว่าแปดสิบสามเนี่ยระวังเขาเด้งนะเพราะว่า อ่ามันมันจะอาจจะเป็นปลายเทนนะ นะครับปลายเทนหมายความว่าลงลงมาเสร็จเขาอาจจะลงเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าพอลงห้าเสร็จเขาจะเด้งกลับเนาะ พอเด้งกลับเนี่ยมันอาจจะเป็นเด้งเพื่อลงใหม่ก็ได้นะแต่ ระวังเขาเด้งแรงนะ อ่าประมาณนี้นะนะครับ อ่า XAU มีโอกาสย่อถึงหกเจ็ด หกห้านะครับอ่าคนที่ยังไม่ stop loss หน้า buy ก็รอเด้งกลับนะ นะคนที่ถือ sell นะครับลงมาระวังเขาเด้งจากโซน สองสามหกเจ็ด สองสามห้านะครับเพราะว่ามัน มีโอกาสจะเด้งกลับจากปลายเทนตามอธิบายไว้ก่อนหน้านี้นะ ทีนี้ตอนนี้เลยเป็นไงฮะ ก็เด้งแล้วเนาะคืออผมอธิบายว่าทำไมผมคิดอย่างนั้นนะนะ ทำไมว่าคิดอย่างนั้นนะนะครับ อันดับแรกไปดูภาพใหญ่กันนิดหนึ่งนะภาพใหญ่ ภาพใหญ่คืออะไรครับ นันนี้เป็นทองคำใน time frame daily ครับ daily เนี่ยถ้าเรานับแท่งของ แท่งราคานะ คือก่อนหน้านี้มันมันขึ้นมานะครับแล้วก็ทำ high ใหม่เราเรียกว่า all time นะ นะครับ all time high นะครับ นะแปลเป็นไทยว่า จุดสูงสุดในประวัติศาสตร์ของเขานะฮะ ซึ่งมันเกิดขึ้นเมื่อ สี่วันที่แล้วนะวันจันทร์นะครับขึ้นมาถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบ กลมๆนะ แล้วก็มีขายแท่งที่หนึ่ง สอง สามเนี่ยสี่นะ ตรงนี้ถามว่ามัน แนวโน้มมันกลับหรือยังคิดว่าอย่างนะแต่ว่ามันอาจจะมีเด้งแบบนี้ นะถามว่า ภาพใหญ่มันน่าจะลงต่อได้ไหมก็มีโอกาสนะครับ เราใช้ Fibo retrace อันนี้นะ อ่า retrace นี่นะครับ วัดย่อลงมาไอ้ที่ขึ้นขึ้นไปเท่าไหร่ฮะร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ย่อมาแล้วลงมาแล้วเท่าไหร่ครับเกือบเกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ นะครับ ก็ก็ยังมองว่าเป็นย่ออยู่แต่ การที่มันขึ้นไปมากๆมันมันก็ย่อได้ลึกไง นะครับตอนนี้ detail ก็มองว่าย่อ ถ้าเราไปดูใน time frame เล็กกว่านั้นนะตอนนี้ผมดู day อยู่นะครับ เล็กกว่านั้นหลักชั่วโมงสี่ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็น pattern อะไรเพิ่มนะครับเราจะเห็น detail ไหมนี่ตรงนี้ อะไรเพิ่มขึ้นเดี๋ยวเราเปลี่ยน time frame นะผมจะข้ามไปดูหนึ่งชั่วโมงครับ พอไปดูหนึ่งชั่วโมงนะครับอ่า time frame หนึ่งชั่วโมงคือ ตรงนี้นะ อ่าซูมให้เห็นทั้งหน้ากระดาษนะครับอ่าพอจะอธิบายอะไรเพิ่มได้นะ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะเขียน detail เพิ่มละเอียดนิดนึงนะ อ่าเป็นกรณีศึกษานะครับไอ้ที่ลงมาก่อนหน้าเราดูตามพฤติกรรมนะครับอ่าเขาลงมาก่อนหน้าเนาะ อันนี้เป็นแรงขายชัดเจนเนาะ นะครับมีแรงซื้อกลับบ้างแต่แต่มันไม่ชนะ high ก่อนหน้ามันก็จะลงมาเรื่อยๆนะครับอ่าเซว่าตรงนี้คือลงมานี่ถูกไหม นะครับมันลงแบบนี้ลงเด้งลงเด้งลงนะและฝั่งนี้มันมันซื้อกลับทางนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าไปดูภาพรองมันเด้งมันย่อมันเด้งนะแต่ถ้าเทียบกับ high ก่อนหน้ามันยังทำ high ที่ลงใช่ไหมมันก็เลยแรงกดลงมานะครับ อ่าถ้าเป็นอธิบายเป็นแรง เป็นพฤติกรรมอันนี้คือแรงขาย sell ลงมาใช่ไหม นะครับผมคิดว่ามันเป็นคลื่น A ครับ ฝั่งนี้มี rebound ขึ้นเนี่ย อธิบายถ้าเป็นโดยพฤติกรรมก็คือแรง buy นะครับแต่ว่า buy น้อยนะ นะครับพอมัน buy น้อยนะผมคิดว่ามันเป็นการเด้ง rebound ก็คิดว่าเป็นคลื่น B ทีนี้พอมันเป็นแบบนี้นะครับมันก็จะกลายเราต้องให้คำว่า น้อยมากน้อยนะ คือพอ buy น้อยเนี่ยมันจะสู้แรง sell ไม่ได้นะครับแรง sell ก็จะขายลงมา อันนี้ sell นะครับ พอ buy น้อยมันก็จะขายกดลงมาต่อทิศทางมันจะเป็นทางนี้ ทางนี้ มันก็จะกลายเป็นว่ามันจะมีแรงขายมาก นะครับเพราะเพราะขายมาก pattern มันตรงนี้มันเป็นอะไรได้นะครับเมื่อกี้บอกว่า คาดว่านะครับในภาพใหญ่นะครับมันน่าจะลงเป็น ขึ้นหนึ่งนะ แล้วก็เด้งเป็นสองไปนะ นะครับตอนนี้ลงขึ้นสาม ใน สาม เอ็กซ์ เนี่ยนะ มันน่าจะลงเป็นหนึ่งย่อย สอง นะครับแล้วก็ หนึ่งสองหนึ่งสองสาม สามน่าจะอยู่นี่ครับขออภัย สามย่อยนะ แล้วก็ที่เด้งไปเมื่อเช้าเป็นสี่ย่อยครับ แล้วก็ลงห้ามา อ่าตรงนี้มีโอกาสเด้งนะ อ่าทีนี้วัดสัดส่วนเช็คนิดหนึ่งนะครับจากกรณีลงเด้งลงนะอันดับแรกเห็นเขาเด้ง เราก็วัด Fibo เด้งเห็นไหมติดเท่าไหร่ครับ ประมาณ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ขายลงมานะครับถ้าเขาเด้งไม่ผ่าน หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโดยส่วนใหญ่มันจะ new low นะครับหมายความว่าจะต่ำลงต่ำกว่าเดิมนะตอนนี้ทิศทางนะ นะครับมาทางนี้ นะครับโดยที่คิดว่ามันเป็นคลื่น C ในภาพใหญ่นะอ่ะในวงกลมคือ A B นะแล้วก็ลงคลื่น C มา C ลงมัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับตอนนี้คิดว่ามันอาจจะมีเด้งจากส่วนนี้ นะครับเมื่อวัดเด้งตรงนี้ไปนะครับ ด้วย Fibo retrace เมื่อกี้นะครับเขาเด้งน้อย พอเด้งน้อยยืนเหนือ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้นะครับก็จะขายลงมาพอขายลงมาเราวัดเป้าหมายลงนะ นะครับโดยที่เราใช้ Fibo นี้ครับ expand นะครับคลิก high ก่อนคลิก low นะครับ low A นะครับ high B นะครับก็ลงมาแล้ว ร้อยนะครับ อ่าร้อยเกินร้อยยี่สิบสาม นะครับเกิน ร้อยยี่สิบสามจุดหก เกิน ร้อยสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ มาแล้วนะมีโอกาสจะลงมาถึง หนึ่งร้อยหกจุดแปด นะครับแต่ว่า ในภาพบางรองมันอาจจะมีเด้งจากโซนนี้ก่อน นะครับซึ่งถ้าเด้งไปตังเนี้ยมันนะครับมันน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของคลื่น สี่ นะ อ่าแล้วก็ลงห้าทีนี้ถามว่าถ้ามันเด้งจากตรงนี้ มันมันจะเด้งได้ในสัดส่วนเท่าไหร่นะครับก็คิดว่าอาจจะเป็นแค่เด้งกับพอร์ตนะ อ่าถ้าเด้งไม่ผ่านอ่าโซน ประมาณแปดสิบเจ็ดเนี่ยนะครับอ่าแปดห้า แปดเจ็ดเนาะ ห้า แปดเจ็ด นะครับถ้ามันคือการเด้งน้อยๆแบบนี้นะ โอกาสที่จะลงต่อมีนี่จะลงมานี่ นะครับเมื่อกี้บอกว่าถ้าลงมา มันน่าจะลงต่อได้ถึงไหน นะครับคิดว่าโซน ถัดมามันจะอยู่ประมาณสักหกสิบ หกสิบสองนะครับแล้วก็หาลึกกว่านั้นมีสี่สิบห้านะ นะครับสำคัญว่าถ้าเราเห็นตรงนี้ดีเทลตรงนี้ชัดๆเนี่ย ว่าเขากลับตัวจากตรงไหนแน่นะครับเรา ก็จะวัดเป้าหมายได้แม่นยำกว่านี้นะ ตรงนี้มีโอกาสจะเด้งบ้าง นะครับแล้วก็ถ้าหลุดลงกว่าหน้าก็คือลงอันนี้มา ที พี ฝั่งนี้ นะครับ เราพูดในในภาพเล็กๆนะทีนี้ในในภาพใหญ่เนี่ยถ้าใคร sell มาต้นทุนดีๆจะถือดูก่อนก็ได้นะ นะครับด้านบนอาจจะตีตัวเส้นแนวโน้มไล่คำชันแบบนี้ ไล่ไปเลยครับคือถ้ายิ่งเด้งน้อยๆเนี่ยนะ มันมีโอกาสจะลงได้สูงนะครับตอนนี้ ถ้าเขาจะเด้งขึ้นเนี่ยก็ควรกลับไปยืนเหนือเส้นแนวโน้มพวกนี้ นะครับแล้วก็มาลุ้นทีว่าไอ้ที่เด้งขึ้นไปเนี่ย อ่าไอ้ไอ้ที่เด้งขึ้นไปเนี่ยนะครับมันมันคือเด้งหรือกลับตัวขึ้นนะครับ แต่นะครับวิธีสังเกตง่ายๆคือถ้าผมมองว่าอันนี้เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยนะครับหัวหนึ่ง อ่าหัว หัวตำแหน่งของคลื่นหนึ่งน่าอยู่ประมาณนี้นะครับถ้าตราบใดที่ยังไม่สามารถยืนเหนือตรง สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ได้เนี่ยค่อนข้างมั่นใจว่ามันจะเป็นเด้งเพื่อจะลงมาต่อนะครับหรือว่า อีกโซนหนึ่งมันจะมีแนวต้านใหญ่ๆตรงนี้นะครับไม่ผ่านก็จะลงต่อนะ อันนี้เป็น XAU นะครับ Time Frame ใน Time Frame หนึ่งชั่วโมงนะคือทิศทางตรงนี้ นะครับเขียนเป็นทิศทางเนาะทิศทางตรงนี้ นะครับอันนี้เป็น XAU ครับ Time Frame อ่าหนึ่งชั่วโมงนะ แล้วก็ วันนี้ข่าวเยอะนะครับ อ่าบ่าย นะครับแล้วก็ค่ำ ไปดูอีกทีนะครับ พักบ่ายมีบ่ายสองสิบห้า บ่ายสามสามสิบ นะครับพักค่ำมีตั้งแต่ นะครับทุ่มสามสิบ สามทุ่ม สิบเก้าสามศูนย์ถึง ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์นะ นะนะครับประมาณนี้ครับ สำหรับคู่อื่นนะเดี๋ยวผมอัปเดตในกลุ่มแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะยาวไป นะครับคำอธิบายละเอียดดูในคลิปนะ วันนี้มีข่าวแดงหลายช่วงนะครับ อ่ะโอเคนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ